ที่ก็ไม่ใช่ว่า อะไรหรอกว่า คือไม่ได้นอนอะ
ครับวันนี้ มาแนะนำวิธีการตัดต่อขากางเกง วันนี้เป็นภาคสองครับภาคแรกออกไปแล้ว ยังไม่ ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่วันนี้ละเอียดมากครับ ขั้นตอนก็เหมือนตัดขาทั่วไปฮะวัดความยาว จากนี้มาถึงนี่ ยาวสามสิบหกครึ่งครับ ถ้าตัดต่อนี้ ไม่ต้องเผื่อความยาวครับ คือ วัดเอาสามสิบหกก็สามสิบหกเลย ไม่ต้องไปเผื่อพับ ปกติจะเผื่อพับนะฮะถ้าว่าตัดธรรมดาก็จะเผื่อพับมาประมาณนิ้วหนึ่ง อันนี้เราไม่ต้องเผื่อ ก็ตัดตามรอยขีดสามสิบหก สามสิบหกครึ่งได้เลยฮะ อ่าหลังจากที่ตัดเสร็จฮะ เราก็ต้องดูปลายกางเกงที่เราตัดออกไป ช่วงที่ตัดออกไปนี่มัน พอดีกับขา ช่วงที่เราจะต่อ ปลายขาเดิมเราไหมอืม เราก็มาทาบดูฮะ ถ้าเกิดมันได้กันอย่างนี้อย่างนี้ได้กันนะโอเค คือริมนี่เสมอกันตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เสมอกัน แสดงว่าช่วงที่เรา ตัดต่อกันเนี่ย มันมันได้กันมันพอดี เราก็ไม่ต้องไป ตีริมข้างเข้าให้มัน เสียทรงฮะ อ่าขั้นตอนต่อไปมาดูเลยฮะ อ่าหลังจากที่ตัดขาออกมาแล้วฮะก็ แล้วก็ต้องแต่งแต่งริมฮะคือการตัด แต่งที่จะ เย็บติดตัวกางเกงครับ นี้ก็จะเหลือริมประมาณนี้ครับเพื่อที่เราจะได้เย็บตรงนี้ ส่วนด้านตรงนี้ก็ลอกออกเลยฮะ ครับหลังจากที่ เลาะได้ปลายขาออกก็จะเป็นลักษณะนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็กางเกงกลับด้านนะ เอาด้านนอก เข้าไปข้างในข้างในออกมาข้างนอก ก็ ไปเย็บได้เลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปคือ นำปลายขาที่ตัดออกมาเย็บต่อกับตัวกางเกงฮะ อ่า สิ่งสำคัญต้องดูให้ดีฮะขาปลายขากับตัวขากางเกงต้องต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะอยู่ฝั่งเดียวกัน ถ้าเกิดคนละฝั่ง คือคนละขามาใส่กันแล้วขามันจะไม่ตรงตะเข็บไม่ตรงนะฮะ ทั้งตะเข็บนอกตะเข็บในมันจะไม่ตรงกันเราต้องดูให้ดีฮะ อันนี้ต้องดูตะเข็บมันฝั่งเดียวกันนะ อย่างเงี้ยโอเค ที่เหลือแล้วก็ เย็บได้เลยครับ อ่า นี่คือการเย็บเย็บอ่าตัวขากางเกงที่ติดกับตัวกางเกงฮะเย็บเสร็จแล้วก็จะเป็น ลักษณะนี้ฮะ รอยต่อขา ก็ เราก็ต้องเม้มตัวนี้เข้าไปข้างในฮะเวลาจะเย็บทำอีกที ต้องเม้มตะเข็บที่เข้าไปข้างในฮะ ก็เย็บทับรอบ เส้นนอกเลยฮะ ทับตรงนี้ รอบนึง